วันนี้ผมจะไปไตรกีฬาครั้งแรกในชีวิต เป็นงาน TRIDASH นะครับ Bangkok นะครับ หนึ่งถึงสอง ตุลาที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็ถึงห้องพักแล้ว เอาจักรยานมาจอดในห้องได้ จริงๆข้างนอกมันจอดได้แหละ แต่ว่าเอาจอดข้างในดีกว่า เผื่อจะนั่งทำอะไรกับมัน เดี๋ยวลองทำการทลายแล้วเดี๋ยวลองจัดของดูว่าพรุ่งนี้ต้องมีอะไรบ้าง ไปกินข้าวก่อน
ตอนนี้ก็ เข้าสู่ห้องที่พักแล้วก็เตรียมตัว ตื่นเต้นตอนนี้เราก็เลยเตรียมข้าวเตรียมของนะครับ เตรียมชุดเออเตรียมหมวกกันน็อกเตรียมแว่นกันแดดแว่นว่ายน้ำก็เดินไปเดินมาดูรองเท้าวิ่งนี่ครับโอ้โห prop เยอะเจลเจลเกลือลงเกลือแร่มีกล้องด้วย มีกระติกน้ำเอาซะเยอะเลย แต่งตัวต่อเดี๋ยวไม่เสร็จรีบแล้วรีบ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  นี่คือสภาพสนามโดยรวมครับ จริงๆแล้วก็ ไม่ค่อยมีคนนะ จริงๆแล้วคนมันน้อยมาก จริงๆคนประมาณแบบ แปดสิบ กว่าคนเองมั้ง แล้วก็นี่คือที่จอดสภาพเหมือนที่จอดจักรยานจอดรถนะครับ เป็นที่ที่เรา เอ่อเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ นี่ก็ติดเบอร์ติด bib ติดอะไรให้เรียบร้อย เตรียมตัวนะครับ นี่ก็เดิน survey ซะก่อน ตอนนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นที่รัดข้อเท้านะครับ เวลาเขาจับเวลา นี่ก็กำลังจะเดินไปที่สระว่ายน้ำ นี่ฮะสระว่ายน้ำของเราก็มันถ่ายคลิปไม่ได้แหละ ก็เอามือถือฝากให้พี่เขาไว้ก็เลยแบบไม่ได้มีภาพถ่ายตอนที่ว่ายน้ำนะครับ ซัดมาขี่จักรยานเลยเพิ่นเอา GoPro ติดไปนะครับ ก็ปั่นมาเรื่อยๆครับว่าย สี่ร้อย เมตรนะครับ ปั่น ยี่สิบเอ็ด โล แล้วก็วิ่งอีก ห้า โล นี่ก็วิ่งข้ามโลกกันมาเลยทีเดียว
สองโลครึ่ง อยู่ประมาณเพชร ห้า ไปปลาย
เข้าเส้นชัยแล้วครับ เงียบเหงานะฮะ มีพี่คนหนึ่งนี่ ฝากมือถือเขาไว้นี่แล้วก็เดินมา บ่นๆนะฮะสภาพก็หัวเถิกกันไปนะครับ นี่เหรียญเหรียญค่อนข้างสวยเหรียญน่ารักเหรียญ
ตอนนี้กำลังอยู่บนรถ รถรถรถสองแถวไปส่งที่โรงแรม ก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีกระติกน้ำสองอันเนี่ยแม่งไม่จำเป็น อันเดียวก็พอเพราะเขาจริงก็แม่งแทบไม่ได้แบบ แทบไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้กินเลยดีกว่าคือกินแค่เกลือแร่นิดนึงแล้วก็ ส่วนมากจะไปกินตอนวิ่งตอนช่วงที่งานมีคนไม่เยอะนะจริงๆแล้วคนน่าจะประมาณแค่แบบ ห้าสิบประมาณเจ็ดสิบแปดสิบคนเองอ่ะเออเราก็เลยแบบแล้วส่วนมากเป็นฝรั่งหมดไงก็ต้องรีบรีบซัดรีบอะไรเงี้ยรีบวิ่งรีบแบบ เออกลัวเขาจะเรื่องที่โหลกลัวๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกดีครับก็เดี๋ยวลองกลับไปฝึกว่ายน้ำก่อนเพราะรู้สึกว่าตอนนี้ว่ายน้ำพังมากกลับไปฝึกว่ายน้ำก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันว่า หลังจากนี้ควรจะยังไงเพราะว่านี่คือแบบ ว่ายน้ำก็ไม่ได้ฝึกแล้วปั่นจักรยานก็เป็นเนินเนินค่อนข้างแบบเป็นเนินซึมๆด้วยแล้วก็เป็นเนินแบบเนี่ยดูดิ ถนนนะมันก็จะเป็นเนินแบบนี้นะนี่คือเนินละนี่คือเนินละมานี่คือเนินละ ก็เป็นเนินแบบเนี้ยเออ วนไปวนมามันก็จะแบบเป็นเนินๆอย่างเงี้ย เพราะมันคือสนามกอล์ฟไงมันก็เหนื่อยประมาณนึงแต่ก็โอเคแหละ แล้วเดี๋ยวงานหน้าเราไปวิ่งไหนเราก็มา ดูกันอีกทีนะจ๊ะวันนี้ก็ซ้อมไปแล้วเดี๋ยวลองมาซ่อมก่อนดีกว่า บ๊ายบาย